สวัสดีค่ะ มื้อนี้สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่ตาตูบๆอยู่นี่ เพราะหยังฮู้บ่ค่ะ อยากตื่นมาแล้วเบิ่งคลิปอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับไอ้แพรวพราวอะนะ แพรวพราวตั้งท้องไห้นำแพรวพราวดีใจนำแพรวพราวโอ้ยลุ้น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 อยากเห็นน้องโตเกียวเนาะค่ะเนาะโอ้ยดีใจนำหลาย ดีใจนำเด้อแพรวพราวเอ้ย ที่อันท้องแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิลุ้นตัวน้อยๆโตเกียวตัวน้อยๆออกมาเด้อค่ะเด้อ ก็ก็ให้แพรวพราวดูแลสุขภาพไอ้ไอ้บำรุงร่างกายให้เด็กน้อย ให้เด็กน้อยในท้องแข็งแรงแล้วก็แพรวพราวก็แข็งแรงนำเนาะก็ดีใจหลายค่ะ เพราะว่าตื่นมาหากะตื่นมาอยู่ในอันเยอรมันหากะไอ้เสาร์เนาะค่ะเนาะประมาณหกโมงเช้าตอนนี้ แต่ข้างนอกก็ยังมืดอยู่ก็เลยเออ มาเบิ่งคลิปแพรวพราวก็เลยโอ้ยเว้าแล้วเว้าอีกเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเบิ่งแน่ตาตูบไห้นำแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> ให้บ่แม่นให้หยังเด้ค่ะ ให้ดีใจอย่าดราม่าเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหันไอ้ลุ้นสองคนนี้อีหลีลุ้นแบบไอ้ให้เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะก็บ่มีหยังหลายก็เออ ฝากไปถึงแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ There is ไอ้ไอ้เอ้ยก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อค่ะเด้อแล้วก็ฮักแพงกันไปจนไอ้หยังก็เขาเอิ้นหยังก็เอ่อจนเฒ่าจนแก่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ดูแลโตเกียวน้อยๆซอยกันเด้อค่ะเด้อก็ดีใจหลายเด้อค่ะดีใจหลาย โอ้ยลุ้นว่าซั่น <laughs> โอ้ยก็เลยออกมาอัดคลิปนี้แหละเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหันลุ้นหลายลุ้นหลายก็ติดตามทุกทุกคลิปเลย บางครั้งก็บ่ได้เข้าไปคอมเมนต์เพราะว่าก็ไอ้เวลาบ่ตรงกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้าไปเบิ่งซื่อๆนะ เพราะว่ามักติดติดตามอยู่แล้ว เพราะว่าหันเบิ่งทุกคลิปอยู่แล้ว <laughs> บางคลิปก็ไปเม้มแน่ บางคลิปก็บ่ได้ไปเม้มแน่เนาะมื้อเช้านี้มาลุ้นขนาด เห็นแพรวพราวไห้ก็ไห้นำแพรวพราวเห็นอันผู้ใหญ่บ้านไห้ก็ไห้นำผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เบิ่งโลดเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งโลดตาตุบๆ โอ้ย ดีใจนำหลาย ดีใจนำหลายบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้ก็ได้ อยากออกมาฝากความไปหาแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่ดีใจนำหลายๆเด้อลาเด้อขอให้เอ่อน้องโตเกียวเกิดมาแบบอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ให้ไอ้แพรวพราวนี่สุขภาพแข็งแรงเนาะ บ่มีหยังหลายเด้อค่ะเด้อก็เอาไว้แค่นี้ล่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.